ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมฮาซาวะตอนนี้เราอยู่ในเปิดป่ะนะครับ ใครที่ลังเลว่าเปิดกล่องสัปดาห์นี้ดีไหมเนี่ย เราจะมาสุ่มกันนั่นเอง โดยสัปดาห์นี้นะครับ เราอยู่กับ HydraBob ครับผม Nebula แล้วก็พ่อตา Galactus ครับผม โดยเราก็จะพูดถึงการ์ดใหม่เป็นหลักนะครับ การ์ดเก่าสองใบเดี๋ยวค่อยสรุปกันท้ายคลิปนั่นเอง มาเริ่มกันที่ HydraBob ก่อนเลย HydraBob เป็นการ์ดหนึ่ง Energy สี่ Power ที่มากับความสามารถก็คือหลังแต่ละ turn เนี่ยการ์ดใบนี้จะย้ายหากมีผู้เล่นกด snap ครับผม นั่นก็คือในหนึ่งตาเนี่ย HydraBob เนี่ยจะย้ายได้มากที่สุดสองที ก็คือเรากด snap หนึ่งที แล้วก็อีกฝ่ายกด snap อีกหนึ่งที แค่นี้เลยครับ แถมการย้ายเนี่ยก็สุ่มอีก เอาจริงๆเนี่ยแค่ทุกคนอ่านแล้วก็รู้ใช่ไหมครับว่าไม่ได้คุ้มค่ากับกุญแจหรือว่า หกพัน โทเค็นเลยสักกันนิดครับผม และถ้าถามถึงที่อยู่ของ HydraBob แล้วเนี่ย ผมคิดว่าที่ดีเนี่ยอยู่ได้แค่ที่เดียวก็คือ deck Zoo ครับผม แต่ถึงตัวการ์ดเองเนี่ยจะสามารถ move ได้ก็ตาม แต่เงื่อนไขการ move เนี่ยก็ยังต้องกด snap ซึ่งจะบ้าเหรอ ให้มากด snap เพื่อ move เนี่ยนะ แค่คิดก็ปวดหัวแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย deck Zoo ก็จึงเป็นที่เดียวที่ HydraBob จะอยู่ได้ดีนั่นเอง ก็เราเล่นจนเต็มแบบเต็ม field เลยนะ HydraBob ก็ไม่ได้อยากจะ move ไง เพราะว่า deck Zoo คือถมบอร์ดแล้วจนให้เต็มใช่ไหม การ move ก็คือไม่มี ทำให้เขาเป็นแค่หนึ่งสี่ดาดาเท่านั้น แล้วถ้าพูดแบบนั้นเนี่ย การ์ดใบสุดมีมอย่างมาเธอร์เนี่ย ก็ยังดูดีสักกว่า เพราะว่ามาเธอร์จะบินถ้าทำให้เราแพ้เป็นหนึ่งห้าแต่เราเล่นจนเต็ม field อยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นมาเธอร์ก็ดูเลยดูดีกว่า HydraBob นั่นเอง ก็สรุปกันเลยง่ายๆคลิปนี้สั้นๆนะผมกล่องสัปดาห์นี้เร็วมาก HydraBob เนี่ยเอาไปที่สามคะแนนเต็มสิบครับผม ด้วยตัวการ์ดที่จะแตกมันค่อนข้างสูง ก็เลยยังพอให้คะแนนได้อยู่บ้างครับ ส่วนมาดูที่ความสนุกเนี่ย เอาไปที่ห้าเต็มสิบแล้วกัน ก็กลางๆอ่ะไม่ได้สนุกถึงกับว้าว แต่ก็ไม่ได้น่าเบื่อจนขนาดที่ไม่ได้อยากจะเล่นนะ เลยให้ที่ห้าคะแนนนะผม ก็สั้นนิดหนึ่งเพราะว่าเขาเขาไม่มีที่ไปเลยจริงๆครับผมสัปดาห์นี้นะอ่ะมาดูกันอีกสองใบในกล่องกันดีกว่า ใบแรกเป็น Nebula นะ ก็เรียกได้ว่าเป็น drop หนึ่งสามัญก็ว่าได้นะครับ ถ้าคิดอะไรไม่ออกแล้วเราอยากจะใส่ drop หนึ่งสักใบเนี่ย เลือก Nebula ไป deck ไม่ผิดหวังอยู่แล้ว อยากได้ก็เปิดหาได้ ส่วนอีกใบหนึ่งก็คือพ่อตา Galactus นั่นเอง เป็นมี deck ของตัวเองนะ ค่อนข้างเฉพาะทางนิดนึง แต่ก็เซอร์ไพรส์อีกฝ่ายได้ดี เพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่ใน meta ซึ่งด้วยความที่ไม่อยู่ใน meta นี่แหละ ก็อาจจะต้องคิดหนักนิดนึงว่าจะเปิดดีไหม แต่พ่อตาก็เป็น big bad นะครับ ไม่มีการลด pool จาก pool ห้ามา pool สี่แน่นอน ใครอยากได้ก็เปิดไว้ได้ครับ หกพัน โทเค็นนะ ใบนี้ โดยรวมกล่องสัปดาห์นี้ น่าเก็บจริงๆก็แค่ Nebula นะสำหรับผมแล้ว แต่ Nebula เนี่ยก็เป็นการ์ดแค่ pool สี่ใช้โทเค็นซื้อก็ได้มั้ง แล้วแต่คนนะ ถ้าเขาวนมาร้านก็ซื้อโทเค็นน่าจะคุ้มกว่า มาเสียกุญแจเปิดไม่น่าคุ้มครับผมเอาล่ะสัปดาห์นี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ